พี่ครับพี่ครับ FFCTH คืออะไรล่ะครับ ผมเห็นสตรีมเมอร์หรือว่า caster หลายๆคนชอบตั้งนำหน้าชื่อ มันคือ clan สังกัดหรือว่าอะไร โอเคฮะ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ จริงๆแล้ว FFCTH ย่อมาจาก Free Fire Creator Thailand นั่นเองนะครับ ก็เป็นแหล่งรวมนักสร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับเกม Free Fire ของสตรีมเมอร์หรือว่า caster หลายๆคนนะฮะ ก็สามารถเข้ามาติดตามรับชมได้ที่เพจ Free Fire Creator Thailand นะครับ ก็มีข่าวสารอัปเดตตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหรือว่าการรับสมัครเป็นครีเอเตอร์นะครับ ครีเอเตอร์คนถัดไปอาจจะเป็นคุณก็ได้ มากดติดตามไว้นะฮะ เพื่อนๆมีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับเกม Free Fire ใครที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเกม Free Fire นะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะฮะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าเกม Free Fire นะครับเป็นเกมที่มีเสน่ห์มากๆ นอกจากการเล่นที่สนุกตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาแล้ว ยังมีมิตรภาพใหม่ๆ มิตรภาพดีๆเข้ามาอยู่ตลอดนะครับผม แล้วเสน่ห์ของเกม Free Fire ที่เห็นได้ชัดเนี่ยก็คือการตั้งไอวอลการยิงลากหัว การนั่งเรียงลูกยิงนะครับ แต่เสียดายที่นั่งเรียงลูกยิงถูกเอาออกไปแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิคการตั้งไอวอลแล้วกันเสน่ห์ของเกม Free Fire อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผลงานที่ผมภูมิใจที่สุดในการมาเป็นครีเอเตอร์นะครับก็คงจะเป็นการแข่งขันในศึก Garnier Men X Free Fire นะครับซึ่งผมได้ร่วมห้องกับสตรีมเมอร์หรือว่า
Okay.
caster ดังๆหลายคนนะครับ เช่น CGG 1412 ยูไดป๋าโจนะครับผมก็ได้ร่วมต่อสู้กับเขามาแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ทีมเดียวกัน จะไม่ได้พูดคุยกับเขา แต่ก็ได้เข้าไปร่วมห้องกับเขาแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วนะครับ แรงบันดาลใจในการมาเป็นครีเอเตอร์จริงๆแล้วผมก็เกิดในครอบครัวที่ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรนะครับ แต่ผมก็มีความใฝ่ฝันที่จะ cast เกมลงช่อง YouTube นะครับ เพื่อที่จะหารายได้มาเลี้ยงดูครอบครัว มาเลี้ยงดูตัวผมเองนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากจะรบกวนพ่อแม่เยอะนะฮะ แต่ผมก็ไม่คิดว่าจะมาได้ถึงขนาดนี้นะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้กัน ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์การกด Subscribe นะครับ แล้วก็คอยมารับชมคลิปผมอยู่ตลอดเวลานะครับใครที่กำลังทำช่อง YouTube อยู่นะครับ อย่าเพิ่งท้อผมขอเป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆฮะ เส้นชัยไม่มีทางเดินมาหาเรานะครับ เราต้องวิ่งไปหามันเอง พอละพอละเดี๋ยวทุกคนจะซึ้งไปมากกว่านี้ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตกิจกรรมสักนิดนึง มาดูกันว่ามีอะไรใหม่เข้ามาบ้าง กิจกรรมแรกนะครับ คู่หูฟาโคติดปีกพร้อมบินสู่ท้องฟ้าอีกครั้งหนึ่งในราคา 299 เพชร พร้อม skin สัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้าตัวคู่หูฟาโคเฉยๆเนี่ย 199 เพชร ก็เปิดขายตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ การมาสเตอร์นักแม่นปืนสถานโลกเพียงแค่เข้าล็อกอินวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 สิงหาคมนี้นะครับ ก็จะได้รับ skin ปืนเช่าเป็นเวลา 1 วันนะครับผมนะ แล้วก็สังหารตามกำหนดไว้เพื่อรับของรางวัลอีกนะครับ เป็นกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับ
Okay.
เซียนตัดเซียนไอเทมแห่งสีสันของเหล่าไวร้ายนะครับ ก็เปิดให้เป็นเจ้าของกันแล้วในตู้ Lucky Royale นะครับ ระยะเวลากิจกรรมเนี่ยตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาถึงวันที่ 13 สิงหาคมเลยทีเดียวนะครับพลาดแล้วพลาดเลยนะ ไอเทมโคตรจี๊ดจ๊าดนะครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะผมก็จะมาแนะนำเทคนิคการตั้งไอวอลให้เร็วนะครับสำหรับผู้เล่น2นิ้วตั้งอย่างไงให้พลิ้วตั้งอย่างไงให้เร็วคงจะเร็วสู้เขาไม่ได้นะครับแต่ว่ามันก็พอที่จะป้องกันตัวเองได้นะครับผมนะใครที่หัดเล่นใหม่นะครับเล่นไม่เก่งหรือว่าตั้งไอวอลไม่เป็นเนี่ยสามารถเข้ามาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับวันนี้นะฮะผมก็จะมาแนะนำ5เทคนิคการป้องกันด้วยไอวอลนะครับผมเทคนิคแรกนะครับก็คือการป้องกันจากศัตรูที่ยิงมาจากระยะไกลเทคนิคที่2นะครับก็คือการป้องกันจากศัตรูที่ยิงมาจากด้านหลังเราตั้งยังไงให้เร็วตั้งยังไงให้ปลอดภัยนะครับเทคนิคที่3นะครับก็คือการเข้าชาร์จด้วยไอวอลหรือว่าการป้องกันจากศัตรูที่ snap ยิงเรานั่นเองนะครับเทคนิคที่4นะครับก็คือการยืนตั้งไอวอลธรรมดานี่แหละพอยิงแล้วตั้งไอวอลนะครับให้เร็วแล้วก็สามารถชักปืนกลับไปยิงเขาได้เร็วนะครับเทคนิคที่5ก็คือการนั่งตั้งไอวอลนะครับผมนะ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เทคนิคแรกกันก่อนเลยนะครับเทคนิคที่1ก็คือการป้องกันจากศัตรูที่ยิงมาจากระยะไกลนะครับเทคนิคนี้จะทำได้เร็วขึ้นก็ต่อเมื่อเราดูทิศทางเลือดเป็นทุกคนผมเคยบอกวิธีการดูทิศทางเลือดไปแล้วนะแต่วันนี้ก็จะมาบอกใหม่แล้วกันเผื่อใครมาติดตามใหม่นะครับวิธีการดูนะครับไม่เกี่ยวว่าตัวละครเราจะหันหน้าไปทางไหนขอแค่เราหันหน้าจอไปทางไหนเนี่ยทิศทางเลือดหรือว่าทิศทางที่ศัตรูอยู่จะพุ่งมาทางนั้นเลยนะครับลองหันมาทางนี้เห็นไหมศัตรูก็จะอยู่ทางซ้าย หันไปด้านหน้าศัตรูก็จะอยู่ด้านหน้านะครับหันมาข้างหลังก็จะอยู่ด้านหลังเห็นไหมวิธีสังเกตไม่ยากนะครับสังเกตหลอดเลือดข้างๆตัวของเราอ่ะทุกคนที่มันเป็นเลือดพุ่งกระจายไปนะครับก็สังเกตไม่ยากอ่ะผมสมมุติว่าเราไม่เห็นศัตรูนะครับพอศัตรูยิงมาตั้งไอวอลนะครับดูที่นิ้วจอด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายมือไว้เห็นไหมฮะปึ๊บหมุนแล้วก็ตั้งนะครับไม่จำเป็นต้องนั่งก็ได้นะทุกคนนะปึ๊บเห็นไหมฮะ ก็ไม่ยากนะครับแค่คลิกไอวอลหมุน พร้อมเดินหน้าตัวละครไปนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ตัวละครของเราเกิดอาการขาตายนะครับเดี๋ยวเราจะกลายเป็นเป้านิ่งได้เห็นไหมฮะ ไม่ยากนะครับสำหรับการหมุนแล้วตั้งไอวอลนะครับผมนี่ฮะ ก็ตามนิ้วของผมเลยนะครับแต่ว่าผมจะเล่นนิ้วชี้นะแต่ทุกคนไม่ต้องใช้นิ้วชี้ตามผมนะครับใช้นิ้วโป้งนั่นแหละแต่ว่าให้ดูแนวทางการกดนะครับว่าผมกดปุ่มไหนบ้างนะฮะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคแรกนะไม่ยากนะครับ ต่อไปฮะเทคนิคที่2นะครับก็คือการป้องกันจากศัตรูที่ยิงด้านหลังเรานะครับเราจะหันมาตั้งไอวอลยังไงให้เร็วนะครับผมนะจริงๆแล้วเราก็ยืนตั้งหันก็ได้นะแต่ว่าเทคนิคของผมนะครับคือนั่งแล้วหันกลับมานะฮะดูนะ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ นั่งฟึบฟึบเห็นไหมฮะเวลาเรานั่งเนี่ยเราจะหมุนได้เร็วขึ้นนะครับเราก็ตั้งไอวอลได้ประชิดตัวมากขึ้นนะฮะมันจะมีความป้องกันได้อย่างแม่นยำนะครับทุกคนนะศัตรูจะยิงเราไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวดูใหม่นะ นั่งปุ๊บหันช้าๆนะครับอันนี้สาธิตให้ดูช้าๆเลย เห็นไหมครับก็จะป้องกันได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวสาธิตให้ดูอีกรอบหนึ่ง แบบเร็วๆนะฮะปึ๊บ ยิงมาแล้วปุ๊บเห็นไหมฮะเราก็จะป้องกันได้ทันท่วงทีนะครับศัตรูก็จะยิงเราต่อไม่ได้นะครับผม โอเค นี่ยิงแล้วตั้งไอวอลนะครับ ปึ้งเรียบร้อย โอเคฮะเทคนิคที่3นะครับก็คือใช้ ice wall เข้าชาร์จศัตรูนะครับเพื่อป้องกันการ snap ยิงของศัตรูนะครับก็มีประโยชน์มากนะสำหรับ step นี้นะครับก็คือวิ่งกำไก wall กระโดดแล้วก็ตั้งนะครับนี่เราจะวิ่งได้อย่างต่อเนื่องเลยตัวละครของเราจะไม่เสียจังหวะเลยนะครับผม เห็นไหม ไม่หยุดวิ่งเลยนะครับแต่ถ้าเรายืนขาติดพื้นแล้วตั้งเนี่ยตัวละครของเราจะหยุดนะครับแต่ถ้าเราต้องการเข้าชาร์จศัตรูให้เร็วนะครับเราก็วิ่งตั้งไปแบบนี้เพื่อศัตรู snap ยิงมาดึงหัวเราขึ้นมาเนี่ยเราตายได้เลยนะครับถ้าเราวิ่งเข้าชาร์จหาเนี่ยยิงหัวง่ายนะครับผมนี่ วิธีการ หาเข้าชาร์จเนี่ยเราก็กระโดดแล้วตั้ง ice wall นะครับเราจะไปถึงตัวศัตรูได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าตัวละครของเรามันจะไม่หยุดวิ่งเลยเห็นไหม เนี่ยมันจะวิ่งได้ต่อเนื่องนะครับแถมไม่เสียจังหวะด้วยนะครับ เทคนิคการป้องกันด้วย wall เทคนิคที่4นะครับก็คือการกระโดดยิงลากหัวแล้วก็ตั้ง ice wall อย่างรวดเร็วนะครับสำหรับผู้เล่น2นิ้วนะก็ดูที่มุมจอด้านขวาได้นะครับผมจะถ่ายมือไว้นะฮะดูฮะท่านผู้ชม ดึงขึ้นนะครับแล้วก็ดึงลง กด ice wall ตั้งนะครับผมเห็นไหมฮะ ผมจะใช้การดึงขึ้นปุ่มยิงแล้วก็ดึงลงปุ่มยิงเลยนะครับแล้วก็ใช้ wall ตั้งแต่ผมอยากจะให้ทุกคนฝึกแบบนี้ดึงขึ้นแล้วก็ปัดหน้าจอลงนะครับผมอยากให้ทุกคนปัดหน้าจอลงมากกว่าเพราะว่าเวลาไปล็อกตัวเนี่ยมันจะกลับมาได้เร็วแต่ถ้าผมใช้วิธีการดึงขึ้นแล้วก็ดึงลงด้วยปุ่มยิงเนี่ยเวลาไปล็อกตัวศัตรูนะครับมันจะไม่ค่อยลงมันจะกลายเป็นว่าปืนลั่น2นัดเลยนะครับมันอาจจะทำให้เราเสียจังหวะได้นะครับผมนะที่การกระโดดยิงลากหัวแล้วตั้งไอวอลให้เร็วเนี่ยท่านผู้ชมเราต้องรอให้เท้าใกล้ถึงพื้นนะครับค่อยลั่นกระสุนออกไปแล้วก็ กด ice wall นะครับเพราะว่าถ้าเราลอยอยู่บนอากาศเนี่ยเราไม่สามารถกดที่ ice wall ได้นะครับเราต้องรอให้เท้าถึงพื้นนะถึงจะกด ice wall ได้นะครับผมมานะผมจะต่อสู้ให้ดู ดูฮะปุ๊บเห็นไหมผมต้องรอให้เท้าใกล้ถึงพื้นก่อนนะครับถึงจะกดยิงปุ๊บเห็นไหมฮะแล้วเราก็จะตั้ง ice wall ได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับ ปุ๊บผมจะใช้วิธีการดึงปุ่มยิงเอานะทุกคนนะผมจะใช้วิธีการดึงปุ่มยิงลงเอานี่เห็นไหมแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนฝึกแบบว่าดึง หน้าจอลงมากกว่านะครับใช้ปุ่มยิงเนี่ยมันอาจจะทำให้เสียจังหวะได้นะฮะ มา โผล่มา ยิงไปเห็นไหมฮะ ยิงไปแต่ว่าผมชำนาญแล้วไงทุกคนผมชำนาญแล้วผมรู้วิธีแก้แล้วนะครับก็เลยไม่ยากเย็นอะไรนะครับผมสำหรับผม โอเคครับเทคนิคสุดท้ายนะครับเทคนิคที่5ก็คือการกระโดดยิงลากหัวแล้วนั่งตั้งไอวอลนะครับก็เป็นเทคนิคที่หลายๆคนอยากจะฝึกแล้วก็อยากทำเป็นนะครับผมนะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผู้เล่น2นิ้วเนี่ยนั่งตั้งไอวอลยากมากๆนะครับใครรู้ตัวว่าฝึกยากเนี่ยก็ลองฝึกดูนะครับผมนะลองฝึกดูมันอาจจะไม่ยากก็ได้สำหรับผู้เล่น2นิ้วนะครับการนั่งตั้งไอวอลผมแนะนำให้กดนั่งกับปุ่มไอวอลพร้อมกันนะครับดูช้าๆนะฮะปึ๊บแล้วก็ตั้งเลยเห็นไหมครับมันก็ไม่ยากนะครับการนั่งตั้งไอวอลถามว่าจำเป็นไหมมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันดูเท่มันดูพิ้วดูไวดีนะครับคือมันออกวิ่งได้เร็วเห็นไหม ยิงปุ๊บปัดวิ่งได้เลยนะครับแต่ยืนเนี่ยมันก็พิ้วเหมือนกันนะครับเราสามารถตั้งไอวอลแล้วก็วิ่งได้นะครับเดี๋ยวผมจะยืนตั้งไอวอลให้ดูแล้วก็วิ่งนะฮะมันก็ดูพิ้วได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยว ดูนะครับปึ๊บปึ๊บกดวิ่งได้เลยเห็นไหม ปึ๊บปึ๊บกดวิ่งได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าการนั่งตั้งไอวอลเนี่ยมันจะดูวิ่งได้เร็วกว่านะครับผมดูฮะก็ดูตามนิ้วผมเลยนะครับการที่ได้เห็นภาพประกอบไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจบางทีการอธิบายไม่จำเป็นเลยก็ได้นะครับผมนะแต่ว่าผมจะอธิบายประกอบไปด้วยเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะครับผมเนี่ยยิง กดไอวอลก็นั่งพร้อมกัน เห็นไหมครับมันก็จะไม่ยากนะครับผม ปึ๊บ เนี่ยนั่งกับไอวอลพร้อมกันแล้วก็ตั้งได้เลยนะครับปึ๊บเห็นไหมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ5เทคนิคการป้องกันด้วยไอวอลนะครับผมถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่ไม่เข้าใจก็ดูที่มุมจอด้านขวาได้นะครับผมจะถ่ายมือประกอบไปด้วยนะฮะนำภาพถ่ายนิ้วของผมมาประกอบด้วยนะครับเพื่อให้ความเข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมถ้าอยากดูคลิปอะไรนะครับก็คอมเมนต์บอกผมไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนผมจะนำคอมเมนต์ของท่านผู้ชมนะครับมาบอกเทคนิคต่างๆความรู้ทุกอย่างที่ผมมีอยู่นะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมลาไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย